ลูงหมีซีฟู๊ด X ก็ยำอะค่ะ เริ่มที่แซลมอนครับ ชิ้นใหญ่มาก อืม แซ่บมาก แล้วดูแซลมอนเขานะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย อืม อืม ต่อไปนะครับ กุ้งดองซีอิ๊ว ตัวใหญ่มาก เทเลย อืม สด กุ้งนี่แบบ ดึงๆ กรอบๆ นิดๆ แล้วดูกุ้งนะ ตัวใหญ่มากครับ สุดยอดเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันหวานปิดท้ายอ่ะ อ่ะ แสดงว่า น้ำดองเขาดีมาก ต่อไปหอยแครงครับ แล้วดูหอยแครงเขานะ เปลือกขาวสะอาด เขาน่าจะขัดมานะ แล้วมันแกะง่ายด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวเรารวบรวมกัน จัดไปห้าตัวเน้นๆ เต็มคำ อืม ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือผมไม่เคยกินหอยแครงดองมาก่อนไง แต่มันอร่อย อร่อยมากเลย อร่อย ต่อไป แมงกะพรุนดองครับ ฟังเสียง อร่อยมาก และที่อร่อยไม่แพ้กันนะครับ คือน้ำจิ้มเขาแบบ อื้อหือ แซ่บมากเลย แมงกะพรุนนี่แบบ กรึบดีป่ะ มันกรึบกรึบแหม อืม เราดูกุ้งครับ กุ้งคือแบบ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เวอร์ แล้วแซลมอนก็ชิ้นใหญ่มาก แล้ว หอยแครงเขานะ ตัวใหญ่ ขาวสะอาด แกะง่าย สามตัวคำโตๆ อื้อหือ ถ้าใครอยากกินเหมือนผมนะ คลิกเลยตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง บอกเลยแซ่บมาก บ๊ายบาย